เย้ ผมมือสิผมมือทีมงานผมมือเฮ้ย
ทำไมอ่ะ ชอบเข้ารายการเหมือนพี่ป๋องเนี้ยคุณเรียนแบบเขาเหรอ
ไอดอลผม
ป๋องกพล
ครับ
พี่ใหญ่ของเราใน
ถูกต้อง
The Stadium
The Stadium เดี๋ยวมีกิจกรรมเยอะแยะนะครับฝากไว้ด้วยทาง The Stadium
ครับ วันอาทิตย์ไงไปเจอกันที่ลานสกา ตรงใกล้ๆเซียรังสิต2 กุมภา
วันนี้คือวันไหนเนี่ยวันนี้คือวันพฤหัสโอเค
ทำไมมืออาชีพหน่อยดิมืออาชีพหน่อยดิ
โอเค
เวลาทำรายการมืออาชีพหน่อย
การนี้คือ
ชอบพูดหลงวันหลงอะไรอย่างเงี้ย
มันหลายวันไงมันงงไงวันนี้คือวันพฤหัสบดีที่
30
30
คุณเนี่ยต้องปักหลักชีวิตในแต่ละเดือนไว้ที่วันหวยออกแล้วคุณจะไม่หลงวัน
ไม่ค่อยได้ซื้อ
ผมนี่ปักหลักเลยวันที่ 1 ก็คุณเหลือแล้วไงผมนี่ต้องรอพวกสลากรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยได้ซื้อ คือผมมาซื้อลอตเตอรี่เลย
ผมก็ซื้อลอตเตอรี่
ไม่ใช่ซื้อแบบพี่ซื้อหวยอ๋อโอเค
ผมซื้อเป๋าตังเป๋าตังเป๋าตัง
โอเค เรียกว่าถูกกฎหมาย
ถูกกฎหมาย
โอเคช่วยภาครัฐด้วย
ครับ ถูกต้อง
ซึ่งช่วยทุกงวดด้วย
เยอะด้วย
ไม่ได้แบ่งให้เลยไม่มีบาแบ่งให้เลย
ใช่ ปีนึงละ
ครับผม
ปีกับเดือนนึงละยังไม่ถูกเลย
จริงๆถ้าผมถูกหวยเนี่ยโหพี่สบายผมบอกเลย
ล่ะ วันนี้นี่เข้าธีมเรื่องเลย คุยเรื่องเงินเงินทองทองเลยไหนๆก็พูดถึงเรื่องหวยละใช่ไหม
ฝากติดตามด้วยนะทาง The Stadium นะฮะ CAMP BALLTHAI นี่พฤหัสบดี
ครับ ครับ
6 โมงซึ่งตอนนี้โอ้โหข่าวสารสดใหม่
คนปรับตัวได้แล้วนะ
คนไม่ถามแหละถ้าไม่ทักอย่าไปทักห้ามทักนี่
<laughs>
คือคอนเซปต์รายการคือเอาเรื่องในแคมป์บอลเนี่ยมาคุยกันประหนึ่งว่าคุณอยู่ในแคมป์บอลไทยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันโอเค
ไม่ต้องแถหรอกเราบอกเอาอะไรที่ เอาว่าฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีพวกเว็บพนันเนี่ยที่มันเข้ามาวุ่นวายหน่อยอันนี้ก็ขออภัยด้วยคือ
ครับผม โอ้โห พยายามทีมงานพยายามอยู่
อันนี้เราบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ได้เกี่ยวกับเพจของเรา หรืออะไรของเราเลยนะครับอันนี้ก็ต้องเคลียร์ก่อนเพราะเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิด
มาเป็นพายุเลย
แล้วก็เวลาตำรวจลงเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรานะครับมันเป็นเว็บโปรโมทที่มันมา
ครับผม
ลงในคอมเมนต์เอง
ก็พยายาม
เราพยายาม report อยู่
ทีมงานพยายามลบนะพยายามลบแล้วพยายาม report
ใครเข้ามารำคาญก็ช่วยกันกด report ก็แล้วกัน
ฝากด้วย
นะโอเค
มา สโมสรถังแตกนักบอลซวยลีกพังแก้ยังไงนี่
แก้ยังไงครับ
สุดยอดแค่ ชื่อของ พาดหัวนี่ก็รู้แล้ว
ว่า
ว่าเป็น นักหนังสือพิมพ์เก่านี่ไง
คุณก็โยนให้ผมทุก EP อยู่แล้วไอ้เรื่องการตั้งหัวเนี่ย
พี่เป็นเบอร์ต้น
เมื่อไหร่คุณจะตั้งหัวเรื่องว่าไง
ไม่ได้ มันต้องพี่
แล้ววันนี้ทำไมเราถึงคุยเรื่องนี้
คือจริงๆมันก็เป็นประเด็นมาจากว่าปีนี้มันก็มีเคสอีกแล้ว
ครับ
ทีมที่ ไม่ได้ไปต่อในฟุตบอลลีกอาชีพของบ้านเราซึ่งปัญหาคือเรื่องของการเงินนะไม่ได้จ่ายเงินนักบอลสุดท้ายโดนฟีฟ่า
ครับครับ
ลงโทษมานำมาถึงการที่ต้องกลายเป็นว่า เขาเรียกว่าอะไรยกเลิกสถานะเขาเรียกว่าอะไร
ยุบไปเลย
ใช้คำง่ายจังเลย
ก็โดนยุบไปเลยไง
อย่างเป็นทางการเขาใช้ว่าอะไรเพิกถอน
นี่ไงเนี่ยแจ้งระงับโปรแกรมการแข่งขันของสโมสรสมุทรปราการซิตี้
เขาเรียกว่าเพิกถอน
ยังไม่ได้เพิกถอนดีนะมันอยู่ขั้นตอน
อ้าวเหรอ โอเค
คืออย่างนี้ครับไอ้เรื่องที่เรามาคุยกันวันนี้เนี่ยเพราะว่ามันก็เป็นประเด็น ร้อนๆของฟุตบอลไทยที่คุยกันสักช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสมุทรปราการซิตี้นะครับซึ่งก็ เรียกว่าไม่ได้ไปต่อแล้วก็น่าจะปิดตำนานไปแล้ว นะครับเพราะว่ามีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองซึ่งจริงๆมันคารังคาซังมานานแล้วนะ
หลายปีแหละ
ผมเนี่ยเคยไปดูเชียงใหม่แข่งที่สมุทรปราการนะครับในวันนั้นวันที่ไปหาน้องชายชาลิวชะปุยเนี่ย เขามาเล่นเชียงใหม่
อ๋อ
ผมไปถึงที่สนามที่สมุทรปราการที่บางพลีเนี่ยตอนนั้นเขาเล่นอยู่
น้องชายพี่ สนามที่บางพลีนะ
ผมเนี่ยก็รู้สึกได้เลยนะครับว่าสโมสรเนี่ย มันไม่ควรอยู่
ทำไม
ผมขออนุญาตพูดตรงๆนะ
เพราะว่า
หลายๆอย่างในความรู้สึกเรื่องของการจัดการอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยผมทะเลาะกับการด้วยนะ
เช่น ก็แต่พี่ก็ทะเลาะทุกที่นะ
ผมแค่ถามว่า
ทะเลาะกันเรื่องอะไร
ทางเข้านักข่าวอยู่ตรงไหน มันก็ตอบผมไม่ได้
ไม่รู้หรือเปล่า
แล้วมันก็มึน
เขาไม่รู้หรือเปล่า
แล้วก็ปรากฏว่าน้องนักข่าวที่เป็นมีเดียของทีมเชียงใหม่ก็ต้องไปลากโต๊ะลากเก้าอี้
คือไม่มีการเตรียมว่างั้น
มานั่งทำเอง
เหรอ
ทางเข้าอะไรคือมันมั่วซั่วไปหมดอ่ะ
คือเขาพี่ไปไม่ถูกทางหรือเปล่าแล้วไปทะเลาะกับกาดด้วยดีเขาไม่เอากระบองตีเอา
โอ้แล้วตัวมันเลย ลูกสาวไปด้วยไปแล้วโอ้โหไม่รู้ยังไง
คือประเด็นปัญหาคือการบริหารจัดการเนี่ยมันเริ่มแบบออกทิศทางที่ไม่สู้ดีแล้ว
ก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็จริงๆแล้วใคร ตามข่าวเนี่ยมันก็มีเรื่องมานานแล้วเนาะแต่เอาเป็นว่าถ้าสรุปรวมความก็คือมันไม่ไหวจริงๆใช่
ครับผม เงินทองไม่มีเนาะ ค้างเงินนักเตะ ค้างเงินทีมสตาฟค้างเงินทั้งหมดอ่ะ
ครับ
มาจากการนี่ตรงนี้
คือมันมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับผม
นะครับแล้วก็รวมๆมาปีนี้มันก็ไม่ไห
อืม
วสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ไปแข่งกันดื้อๆ
อืม
นะครับไม่ไปแข่งกันดื้อๆเพราะมันไม่เหลืออะไรแล้วนะครับประเด็นเอาง่ายๆคือว่าหนึ่งเลยเงินไม่มี
อืม ครับ
สองเลยเนี่ยไปติดหนี้โดนร้องเรียนไปฟีฟ่า
อ่า
ซึ่งมันต้องไปเคลียร์หนี้ประมาณ 5-6 ล้านบาทถึงจะสามารถ ซื้อนักเตะเพิ่มได้เพราะว่าเขาโดนโทษแบนจากฟีฟ่าอยู่
อ่า ครับอันนี้คือจากฟีฟ่านี่คือเป็นนักเตะส่วนใหญ่นักเตะต่างชาติ
ใช่
ไปร้องพอไปร้องปุ๊บมันก็จะขึ้น ในระบบมา
ใช่
คือแต่ตรงนั้นเนี่ยก็คือถ้าจะซื้อตัวลงทะเบียนอะไรใหม่ก็ต้องไปเคลียร์ตรงนั้นก่อน
ต้องไปเคลียร์หนี้ก่อน
อ่า
แล้วประเด็นคือคนเก่าที่อยู่ก็ไม่ได้เงิน
ครับ
เขาก็ย้ายออกทีนี้พอย้ายออกไปปุ๊บไอ้คนใหม่จะเข้ามาก็เข้าไม่ได้
ถูก ใช่
นักบอลมันก็ไม่มี
นักบอลไม่มีในการลงทะเบียนแล้ว
เลขสองก็ปล่อยมือเลย
ปล่อยเลย
ไม่ไปแข่งวันเจอตราดก็ไม่ไป
ปล่อยดื้อๆเลย อืม
นะครับก็เป็นประเด็นจนสุดท้ายเนี่ยไทยลีกเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยระงับโปรแกรมหมดเลย
วันเจอตาดนี่มีผู้บรรยายนะ
เอามันต้องมี OB ก็ต้องไปเพราะว่าคือมันต้องไปตาม
ในถ่ายทอดสด เอ อ
การแข่งขันอยู่แล้ว
ตามโปรแกรม
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอไปแล้วไม่ได้แข่งเขาก็บอกว่าต่อไปนี้ก็ระงับเลย
จริงๆอ่ะประเด็นของมันคือฝั่งของสมุทรปราการเองก็ไม่ได้มี ท่าทีหรือว่าไม่มีการเจรจาใดๆอะเนาะ
ก็ไม่เอาอะไรแล้ว
ก็คือก็ทิ้งเลยแหละว่าอย่างนั้นเพราะปกติว่าถ้าสมมติว่าไม่ไหวจริงๆอาจจะต้องมาแจ้งหน่อยว่าผมไม่ไหวแล้วจะยังไงเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยการที่ปล่อยให้มันโปรแกรมมันรันไปอย่างเงี้ยมันก็เสียหายใช่ไหมวันนั้นคุณต๊อบวาทิตภาค
ใช่ ใช่ เหรอ
เอาละครับ กลับมาสู่สนามตราดนะครับวันนี้แต่ว่าสมุทรปราการไม่มาผมก็บอกอยู่ว่าเนี่ยถ้าภาคอย่างนี้นะ ต้องภาค4แมตช์นะถึงจะได้ตังค์เพราะว่า15นาที15 นาที
15 นาทีเลิกเลยใช่ไหม คือจริงๆนะครับถ้าจะเล่าเนี่ยหลังไมค์เนี่ยนะครับเรื่องสมุทรปราการเนี่ยมันมีความพยายามอยู่สำหรับคนที่จะเข้ามาช่วยทำนะ
หมายถึงว่ามีคนที่อยากที่จะเข้ามาเทค
คือก็แน่นอนเขาก็ไม่อยากให้มันหายไปเพราะลีกมันพังเขามองในภาพรวมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่เขาบริหารจัดการสโมสรจริงๆเขาก็ไม่เอาละเขาก็ปล่อยมือเพราะมันต้องไปเคลียร์หนี้6
ใช่
ล้านก่อน
คือหนี้มันเยอะ
คือถ้าคุณไปเคลียร์6 ล้านไม่ได้คุณก็ขึ้นทะเบียนไม่ได้
และปีนี้นี่คือไม่ได้เตะที่สมุทรปราการด้วยนะที่บางพลีด้วยนะ
ก็เห็นว่าไม่มีปัญหา
ใช่ไหม
ก็ลองย้ายไปแถวลาดกระบัง
ไปเตะลาดกระบังแทนคือทุกอย่างมันแบบ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับ
นับถอยหลังอ่ะ
ใช่ใช่ก็เอาสรุปลงความจริงๆแล้วนะถ้าโดยส่วนตัวเนี่ยมุมมองผมเนี่ย ผมก็มองในแง่บวกอย่างหนึ่งว่ามันไม่ไหวก็ดีแล้วล่ะที่ไม่ต้องฝืน นะครับ
ก็เพราะว่าถ้าฝืนไปก็ยิ่งมีแต่ผลกระทบทั้งนั้น
ใช่เตะไปแล้วเดี๋ยวมันก็คือไม่ไหวมันก็ไม่ต้องฝืนแต่ว่าที่มันไม่ดีก็คือมันทำให้มูลค่าของลีกอ่ะมันพังไปด้วย นะครับซึ่งมันก็เป็นเหตุที่เกิดขึ้นกับฟุตบอลไทยมาไม่ใช่ครั้งแรก
ครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าใช่ไหมเราก็เลยมาคุยกันวันนี้ไอ้สโมสรถังแตกเนี่ยนักบอลมันซวยซวยมันไม่ได้เงิน
อืม อืม
บางคนหาทีมได้ก็โชคดีไป
อืม
บางคนหาทีมไม่ได้ตอนเล่นอยู่ตังค์ไม่มีมันก็ต้องมีคนมาโพสต์โอ้โหค่าหอก็ไม่มีค่าห้องก็ไม่มีโอ้มันอนาถามากนี่หรือนักฟุตบอลอาชีพเมืองไทย
อืม อืม ครับผม
นะครับส่วนลีกพังก็แน่นอนมูลค่าของลีกความน่าเชื่อถือภาพลักษณ์ไปหมดละคุณเตะลีกคุณยังไงวะ
อืม อืม อืม
18 ทีมสุดท้ายเหลือ 17ถ่ายทอดสดขายลิขสิทธิ์กว่าจะขายได้
เหลือ 17 จำนวนแมตช์มันก็ไม่เท่า
จำนวนแมตช์หายไปอีกตั้งเท่าไหร่15แมตช์ 17 16แมตช์ 17แมตช์คุณคิดดูเงินมันเท่าไหร่
ถูกต้อง ครับ ซ็อกเกอร์เวย์ทุกวันนี้ยังงงอยู่นะซ็อกเกอร์เวย์เนี่ยมีโปรแกรมสมุทรปราการเล่นทุกวันเลยทีมนี้มันไม่เล่นสักทีวะมีมันไม่มีใครไปบอกซ็อกเกอร์เวย์เลยเว็บต่างประเทศนี่งงไปหมดแล้ว
ยังมีอยู่เหรอ นะ แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยคือเอาว่าเนี่ยแล้ว มันทำอะไรได้ปรับเงิน2 ล้าน ชดเชยค่าเสียหายที่เกิดขึ้นตามจริง
อืม
คืนเงิน สนับสนุนทีมที่ได้ไป
สนับสนุน อ่า
แล้วก็เพิกถอนการเป็นสโมสรสมาชิก
ครับ
นะครับซึ่งต้องเข้าใจว่าส่วนหนึ่งเนี่ยไทยลีกในฐานะฝ่ายจัดการแข่งขันเขาจะทำได้อย่างหนึ่ง
อืม
นะครับก็คือพวกปรับ
ตามระเบียบ
ระงับโปรแกรม
ตามระเบียบ
แจ้งยกเลิกผลการแข่งขันแต่ไอสิ่งที่ต้องไปชดเชยเงินหรือว่าไอสิ่งที่ต้อง
อืม อืม
ไปปรับให้พ้นสภาพสมาชิกเนี่ยมันก็ต้องเป็นเรื่องของมติสภากรรมการ
อืม
นะครับแต่ทั้งนั้นและทั้งนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ไอทีมพวกนี้มันไปแล้วก็ไปเลย
ก็ถึงถามว่าเนี่ยปรับเงิน หรือว่าค่าเสียหายเนี่ยใครจะมาจ่าย
คุณจะไปตามใครได้
ใครจะมาจ่าย
ใช่
หรือในกรณีเคสก่อนหน้านี้ก็ได้เนี่ยเขาจ่ายกันไหม
เท่าที่ผมรู้ไม่มีใครจ่ายนะ
ก็ปล่อยไปเลยอย่างเงี้ย
คุณลองไล่มาถ้าเอาเป็นประเด็นดังจริงๆเลยของฟุตบอลไทยเนี่ย
ใหญ่ ครับ
มันต้องย้อนกลับไป BBCU เลยนะ
BBCU ก็คืออดีตเป็นจุฬายูไนเต็ด
อันนั้นน่ะเลิกดื้อๆเลิกดื้อๆ
อันนี้ดื้อจริง อันนี้ดื้อจริงอันนี้ผมจำได้
ถามว่ามีปัญหาเรื่องเงินไหมผมว่าก็ไม่ชัวร์นะเพราะบริษัทเขาก็ใหญ่โต
เขาไม่อยากทำ คือไม่อยากทำ
มโหฬารใช่ไหม
ไม่อยากทำเฉยๆมั้ง ผมจำได้ตอนนั้นผมก็คุกอยู่กับการทำประเด็น ฟุตบอลนะผมจำได้ว่านั้นช่วงนั้นนะผมสัมภาษณ์นักบอลอยู่คนหนึ่งอยู่ในทีมนี่แหละบอกไม่มีท่าทีใดๆเลย
ว่า
ว่าจะเลิกอ่ะ
แล้วอยู่ดีๆก็เลิก
อยู่ก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนว่าตอนแรกไม่พอใจผู้ตัดสินมั้ง
ก็คือไม่พอใจอ่ะมีความไม่พอใจในแง่ของการทำทีมอ่ะ
แล้วก็คุยไปคุยมาแล้วก็เลิกนะครับถามว่าเลิกแล้วเนี่ยไอ้ที่ฟ้องร้องไปเนี่ย
อืม ครับ
ได้เงินไหม
ฮะ
เท่าที่ผมถามมาก็ไม่ได้นะ แล้วถามว่านักฟุตบอลได้ตังค์ไหม
เนี่ยนะ ครับ
ล่าสุดเนี่ยตอนนี้มีประเด็นเนี่ยผมก็ไปถามนักฟุตบอลที่อยู่ในทีมนี้นะ
ได้ไหม
ไม่ได้เงินงวดสุดท้ายหรือ3 เดือนสุดท้ายอะไรก็ไม่ได้
ไม่มียกเลิกไม่มีค่าชดเชยใดๆ
ก็ไปจับมือใครดมได้
อันนี้คือตามข่าวผมก็กลับไปอ่านข่าวนะฮะคือเกิดขึ้นในปี2006 2560ปี 60 7 ปีที่แล้ว
7 ปีที่แล้ว 7 ปี8 ปีที่แล้ว
คือตอนนั้นเขาเล่นที2เนาะ ที2ในปัจจุบันน่ะไทยลีก 2นะฮะคือเขาปรับล้านหนึ่ง
ครับ ก็ไทยลีก2อีกเหมือนกันเนี่ย
เออ
ก็เหมือนกัน อันเนี้ย
ไม่ ปรับล้านหนึ่ง
คือณวันนั้นเนี่ยวันที่ BBCU เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นน่ะเราก็พูดไปแล้วว่าเฮ้ย
ครับ
ไม่ใช่เราวงการก็พูดไปแล้วว่าจะทำยังไงไอ้คนเลิกไปเลยเนี่ยมันก็ไม่อายนะพูดถึงว่ามึงอยากจะเลิกมึงก็เลิกอ่ะ
อืม อืม นะ
<laughs> อันนี้ขอด่าเลยเถอะคือลีกมันก็แย่มาถูกป่ะ
อืมอืม
แล้วทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยอันนี้จำไม่ได้ว่าหลังเลยก่อนมันก็มีทีมที่มันก็ฟุตบอลไทยมันก็เหมือนกันอะ
อืม ครับ
คือมันบูมขึ้นมาด้วยความกลงกลวงก็คือมีคนเข้ามาทำทีมด้วยโอ้สารพัดที่จะโม้
อืม ฮะ
สีหมอก
อ่าสีหมอกจำได้สิ
คุณจำได้ไหม สีหมอกนี่ก็โอ้โหเอาตัวแบบ
สีหมอกนี่มาจากอะไรอะ สุพรรณหรืออ่างทองอะไรประมาณนี้ไหม
มันทีมสุพรรณ
สุพรรณนะ
แล้วก็ไปเอาตัวดีๆไปเล่นเยอะมากนะ
อืมอืมอืม
ปรากฏว่าโอ้โหนกกระจอกไม่ทันกินน้ำเหมือนกัน
ยุคนั้นนะจำได้ก็ดัสกรทองเหลานำทัพนะเออ
เยอะเลยเยอะเลยอันเนี้ยหนักกว่าที่ผมจำได้เพราะว่ามันมีนักฟุตบอลระดับตำนานของญี่ปุ่นมาเล่นด้วย
อืม
สุดท้ายไม่ได้ตังค์แล้วก็หลืม แล้วก็ต้องขึ้นเครื่องกลับ
เออ
และอันเนี้ยเป็นคดีความที่นักฟุตบอลไปฟ้องศาลนะ
อืม
ศาลแรงงานศาลอะไรมันเหลือแค่ศาลไคฟงนะที่ไม่ได้ไปอ่ะแต่สุดท้ายก็ไม่น่าจะได้ตังค์อยู่เหมือนกันอ่ะ เนี่ยคุณถามดัสกรดิดัสกรฟ้องผมถามอยู่
ดัสกรจำได้เลยไปหน้าสมาคมอ่ะ ไปถือกระดาษถืออะไรอยู่ตอนนั้นน่ะ
โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราว
ไปร้องนายกตีอยู่เลย
นายกตี ก็โดน อะไรเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างสีหมอกนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่โตนะโอ้ยแล้ว
แต่สีมอในลีกรองเนาะ
สีหมอกนี่เดือดร้อนเพราะว่าคนที่เขาเดือดร้อนเยอะมากเพราะว่ามันโห
อืม มันทั้งมันเหมือนว่ามันลงทุนเหมือนจะเยอะนักบอลแบบเสริมมาค่อนข้างเยอะ
เยอะ อ่า อ่า
บทจะไม่จ่ายก็ไม่จ่ายเออ
ใช่ อันนี้คือเลิกกลางคันนะแต่ไอ้ที่ช่วยกันถูลู่ถูกังจนเลิกเนี่ยอันเนี้ย
ครับครับ ก็มีเยอะเลย
มันก็มีเยอะแต่ว่าก็ยังดีที่เขาเตะจนจบ
ก็คือผลกระทบอาจจะน้อยกว่าอย่างเช่นโปรแกรมก็จะได้จบตามโปรแกรมถึงแม้ว่าจะโอ้โห
เออ อ่า สภาพไหนก็อีกเรื่องนึงแหละ
สภาพแบบ โอ้ไม่อยากจะใช้คำอ่ะซูเปอร์พาวเวอร์
ซุปเปอร์พาวเวอร์ สมุทรปราการหรือว่าโอสถสภาใช่ไหม
เพราะว่าตอนนั้นซูเปอร์พาวเวอร์ก่อนที่จะ ไปเลยเนี่ยก็มีมุมที่เขาจะไป เป็นจำปาสีไหม พี่จำชื่อนี้ได้ไหม
ใช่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 
ว่าจะไปจำปาสีสุดท้ายอะไรยังไงว่าจำปาสีกูหายไปแล้วแล้วก็
ใช่ เออ เออ
หายไปเลยก็กลายว่าไอ้ซูเปอร์พาวเวอร์นั่นก็คือโอสถสภานั่นแหละ
อ่า ใช่
ทีมระดับตำนานก็หายไปเลยเออ
ครับ แต่นี่คือจบแล้วเพราะคืออย่างนี้ครับพอมันจบแล้วบางทีมเนี่ยปีต่อไป club license มันก็ไม่ผ่าน พอ club license ไม่ผ่านเนี่ยมันก็เล่นไม่ได้อยู่แล้ว
อ่าใช่ เล่นไม่ได้อยู่แล้ว
แต่พวกเนี้ยโอเคคุณอาจจะไปทำบาปทำกรรมกับนักฟุตบอลน่ะแต่ในลีกมันรอดไปเพราะคุณเตะจนเลิก
คุณก็ยังมีสปิริตในการพาทีมจบโปรแกรมได้ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ภาพรวม
อ่า อ่า ก็ยังดีที่ว่าลีกมันไม่พังอะนะแต่ทั้งนั้นและทั้งนี้ครับก็กลับมาที่เดิมว่าเฮ้ยไอ้เรื่องพวกเนี้ยมันก็ยังไม่หายไปจากฟุตบอลไทยนะ
เออ หายากด้วยไหม
และบางทีมันหนักอย่างสมุทรปราการเนี่ยผมว่าก็หนักเพราะว่าปีนี้ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย
อืม
เริ่มฤดูกาลเดือนแรกก็มีข่าวแล้ว เอาคุณไม่ต้องเอาอะไรมากเกษตรศาสตร์อ่ะ
อ่า
ถ้าไม่ได้โตโน่เข้ามาช่วยเนี่ย
ก็น่าจะออกอาการเดียวกัน
มันเริ่มมามันก็มีติดเงินแล้ว เนี่ยผมถึงบอกว่าถ้ามันไม่ไหวอย่าไป
ส่งทีม
ล้างเพราะเกษตรจริงๆอ่ะมันควรจะยุบไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืม
ถูกไหม club license เนี่ยนาทีสุดท้าย
ใช่
เพราะเขาเชื่อว่าคุณมีกลุ่มทุนเข้ามาเขาก็เลยทำให้มันจนผ่านไปเคลียร์หนี้สินจนผ่านซึ่งตามหลักการอ่ะคุณทำถูกต้องคุณก็มาเล่นได้
อืม แต่สุดท้ายกลุ่มทุนนี่ก็หายแวบอีก
มันก็เลยย้อนกลับมาว่าเฮ้ยแล้วฟุตบอลไทยมันอะไรยังไงวะ
อ่ะสมมุติคนมาฟังใหม่ๆเนี่ยรู้ละปัญหามันคือไง
เออ
การที่หนึ่งสโมสรฟุตบอลเนี่ยจะส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ย
อ่า
มันต้องมีอะไรบ้างแล้วทำไมมันถึงปล่อยให้มันเละได้ขนาดนี้
มันต้องมี club licensing หรือว่าใบอนุญาตส่งทีมผู้ร่วมการแข่งขัน
อ่า ซึ่งในนั้นก็จะมีรายละเอียดทั้งหมด
มันจะมีรายละเอียด
อ่า
รายคุณสมบัติว่าแต่ละทีมคุณต้องมีนั่นคุณมีบริษัทนิติบุคคลคุณต้องมีสนามคุณต้องมีสัญญากับสนามอันนี้ผมคร่าวๆนะ
อ่า อ่า อ่าคร่าวๆสัญญานักบอล
คุณต้องมีสัญญากับสนามเป็นของตัวเองคุณต้องมีสัญญานักฟุตบอลเจ้าหน้าที่ทีมแล้วก็รายละเอียดปลีกย่อย1
อืมอืม
2 3 4อะไรเงี้ย
อันเนี้ยใครก็ทำได้อะ
ใครก็ทำได้แต่ว่า club license มันก็จะมีทั้ง club license ที่คุณสามารถไปเล่น AFC แชมเปี้ยนลีกได้
อันนั้นก็จะ advance ขึ้นไปหน่อย
หรือว่าคุณจะเป็น club license ที่เล่นเฉพาะไทยลีก
คือขับเลยมันก็เหมือนใบสมัครอะนะแล้วก็จะมีคุณสมบัติเหล่านี้แต่โอเคผมเชื่อว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ถ้าสมมติคนอยากจะทำทีมฟุตบอลจริงอะมันทำได้หมดแหละ
ใช่ เออ มันต้องผ่านไง
ก็ต้องผ่าน
มันต้องผ่าน
สนามเนี่ยก็ต้องมีมาตรฐานไฟอย่างนั้นอย่างนี้สภาพสนามก็มีคนมาตรวจ
ใช่ ส่วนใหญ่อะผ่านแล้วมันก็ผ่านเลย
คือมาตรฐานของไทยลีกเนี่ยเขาก็มาตรวจทุกสนามทุกปีนะต้องให้เครดิตไทยลีกนะ
ใช่ แต่ไปตรวจจริงเปล่าไม่รู้นะ
ไปสิ
เหรอ
ก็ไปสิ
ทำไมลำพูนตรวจหลายรอบจังเดี๋ยวเล่นได้เดี๋ยวเล่นไม่ได้
เขาก็เปลี่ยนหลายที่พี่ต้องการอย่างนี้ใช่ไหมหรือไง
ก็พูดให้ฟัง
แต่ปัญหาเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งคือไอ้เรื่องเงินเนี่ย เขาดูกันขนาดไหนเออ
คือทั้งหมดนะ
เออ
ในมุมมองพี่นะ
ครับ
พี่ว่าถ้าเกิด ยึดตาม club license ทั้งหมดอ่ะ
อืม
ผมว่าปัญหามันจะไม่เกิด
อืม
อันนี้เราเขาเรียกว่ามันลูบหน้าปะจมูกหรือเปล่ายกตัวอย่างเชียงใหม่บ้านผมที่เป็นประเด็นเนี่ย
เชียงใหม่ FC
ที่มันเกือบไม่รอดเนี่ย
อ่า
อันนี้ก็ตลกตลกเพราะอะไร
อืมอืม
club license ให้ส่งปลายเดือนธันวา
ปีที่ผ่านมานะ
ปลายเดือนธันวามันในกลางฤดูกาลไงมันยังไหวไงพอ
อ่า อืม
club license ส่งปุ๊บเข้าปีใหม่มกรากุมภา
ไม่ไหวแล้ว
ตังค์ไม่จ่ายเฉยเลย แล้วทีนี้คุณไปร้องเรียนคุณไปร้องเรียนหลัง club license มันส่งมาแล้ว
เออ
club license ก็ดันผ่านแต่ในทางปฏิบัติคือ
อืม
ติดหนี้เขา เนี่ยที่มันเป็นประเด็นปีที่แล้วเนี่ย
อืม
ผมคิดว่ากระบวนการตรงเนี้ย มันสำคัญนะ
อืม
club license เนี่ยคุณต้องบังคับใช้ให้มันตามได้อย่างชัดเจนเลย
อืม
คุณรูปคือเขาเรียกว่าอะไรคุณอะลุ่มอล่วยกันไม่ได้ละไม่งั้นมันก็จะเป็นแบบเนี้ย
ใช่
นะครับ แบงก์การันตี
เออกำลังจะพูดแบงก์การันตีเลย
คุณก็ไม่มี
แล้วมันมีไหมใน
มันคือจริงๆอะมันไม่ชัวร์นะ
อ่า
ผมก็เคยได้ข้อมูลมาว่าแบงก์การันตีเนี่ยจริงๆมัน1 ล้านมั้ง
อืม
หรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย
คำว่าแบงก์การันตีนี่มีไว้เพื่ออะไร
คือตอนแรกอ่ะมันมีเพื่อการันตีแต่ได้ยินว่าเขาตกลงกันว่าไม่ต้องมีแบงก์การันตีแต่ซอยเงินสนับสนุนออกเป็น4
อืม อ่า อืม
งวด
อ๋อ
เข้าใจไหมคือแต่ละปีมันจะได้เงินสนับสนุนทีม
ครับผม
แบ่งงวดที่1ก่อนเปิดฤดูกาลงวดที่ 2จบเลขแรกงวดที่3 เริ่มเลข2 งวดที่4สุดท้ายหลังจบฤดูกาลเผื่อกรณีที่ใครมีปัญหาก็ไอ้เงินตรงเนี้ย
อืม ครับ ครับ อ่า ก่อนเนี้ยไปเคลียร์
ไปจ่าย แล้วล้านเดียวมันไปพอจ่ายใคร
ไม่พอแล้วไม่พอแล้วฮะอืม
ถูกป่ะแต่ว่าอย่างไทยลีกก็ซอยๆกันไป
อืม
ได้ยินมาว่าแบงก์การันตีก็ไปเคลียร์กันแบบนี้
อืม
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยแบงก์การันตีก็ไม่มี
ไม่มีเลยนะ
ได้ทำไงอ่ะ
สมมติผมจะสมัครทีมแข่ง
อ่า
โดยที่ผมไปซื้อทีมมาที่เขามี club licensing อยู่แล้วอะไรเงี้ยผมก็สามารถทำทีมได้แล้ว
อ่าอ่า อ่า
ก็ ไป เขาเรียกว่าหาน้ำบ่อหน้าเอา จับเสือมือเปล่าเอาอย่างงี้เฮ้ยเดี๋ยวพี่ผมไปหาทีม
คือ
เทคโอเวอร์มาได้พี่เดี๋ยวหาตังค์ก็ไปกันได้
แต่ทั้งหมดอันนี้ก็เข้าใจก่อนว่ามันก็ไม่ได้แย่ไปทั้งหมดเพราะปัจจุบันในไทยลีกเขาไม่อนุญาตให้เปลี่ยนชื่อบริษัท
อืม อ่า
ที่ถือ club license แล้ว
ก็คือต้องไป take ต้องไปซื้อบริษัทนี่แหละ
อย่างสมมติบริษัทสุรเดชทำทีมอุบล
ครับ อ่า
นะครับแล้วบริษัทคุณสุรเดชไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
บริษัทยิ่งลักษณ์จะเข้าไปทำ
อ่า
จะเป็นชื่อบริษัทยิ่งลักษณ์ไม่ได้ต้องเข้าไป
ไม่ได้
take บริษัทสุรเดช
ก็คือต้อง take ไอ้นิติบุคคลนี้
เพราะว่าป้องกันกรณีปิดบริษัทดีนี่
อ่า
นั่นคือสิ่งที่ไทยลีกบอกกระบวนการในการเปลี่ยนไอ้เจ้าของ
อืม
club license เนี่ย
อืม
มันจึงทำไม่ได้แล้วในปัจจุบัน
อ่า
ไอ้บริษัทนะแต่คุณต้องไปแก้ไขในบริษัทคุณเองนะ
แต่ว่าไอ้ ก็คือจะไปแก้ยังไงก็ได้ต้องหาชื่อหาคนอะไรมารับ
ใช่ เปลี่ยนผู้มีอำนาจในบริษัทนั้นผู้มีอำนาจลงนามเนี่ยคุณต้องไปจัดการในบริษัทนั้น
อืม อะไรเงี้ยติดหนี้ต้องชดใช้ค่าเสียหายเนี่ยไอ้บริษัทของสมุทรปราการนี่ก็ต้องตามได้เนี่ยตามชื่อคน
คุณก็ต้องไปตามที่บริษัทนี้แต่ไอ้บริษัทนี้แต่อยู่ไหน
อ่า ไม่มีคนตามอีกตาม
เนี่ยถูกป่ะถามว่าแก้ยังไงผมว่าอย่างเดียวเลยครับคุณต้องขับไลเส้นคุณต้องไม่อลุ่มอล่วยนะแล้วก็มันต้องเป็นมืออาชีพมากขึ้นก็คือแน่นอนคนจัดเนี่ย คุณต้องเป็นมืออาชีพในเรื่องของขับไลเส้น
อืม
อะไรที่ผ่านคือผ่านคุณจะไปหยวนๆกันไม่ได้ละ
อืม
นะครับแล้วก็ทีมเองเนี่ย <coughs> คุณก็ต้องแก้ปัญหานะ ไอไปตกลงแล้วไม่มีสัญญาอะไรกันเนี่ย มันชิ่งกันได้ง่ายๆ
ปัญหาเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วเราอาจจะต้องมานั่งคุยกันหรือเปล่าว่าณปัจจุบันเนี่ยเงินที่เอามาใช้กันทำทีมฟุตบอลเนี่ยมันมั่นคงขนาดไหนด้วยหรือเปล่า
เห็นด้วยก็มันเป็นประเด็นว่ามันควรจะมีการตรวจสอบไหม
ที่มาของเงิน ใช่
ว่าคนที่เข้ามาเป็นบริษัทที่เข้ามาเนี่ยคนที่เข้ามาซื้อบริษัทเนี่ยเป็นเมืองนอกที่เขาตรวจกันเยอะใช่ไหม
อืม ตรวจเยอะเลย
เส้นทางการเงินชัวร์แค่ไหน
เส้นทางการเงินถูกต้อง
อย่างของเราทุกวันนี้คือถ้าคุณไปเคลียร์กันจบเนี่ยคุณไปเปลี่ยนชื่อในบริษัทผู้มีอำนาจในบริษัทได้ปุ๊บเนี่ย
อืม อืม อืม
คุณก็ได้ทำทีมแล้ว
ถูก
แต่ว่ามันไม่ได้มีการไปตรวจว่าเฮ้ยไอคนเนี้ยเงินมันสีเทาไหม
ใช่ อ่า
น้ำท่อมันมาจากทางไหน1 2 3 4
อืมอืม
มันไม่มีไง
หรือแม้กระทั่งเนี่ยรายจ่ายของนักฟุตบอลเนี่ยเงินค่าเหนื่อย เงินที่ซื้อมา ไปหักลบกับรายได้
ครับ
ได้ไหม
กำไรขาดทุนใช่ไหมถ้าเป็นเมืองนอกมันจะมีว่าห้ามติดตัวแดงเท่าไหร่ใช่ไหม
รายได้ ใช่ ถูกต้อง
โอ้ถ้ามาทำในไทยลีกแล้วมันไทย
น่าจะแดงหมดนะ
จังหวัดเอ้ยไม่ใช่ทีมไหนมันจะมีสีเขียวบ้างไง
เนี่ยปัญหาคือตรงนี้มากกว่าคือกลายเป็นว่า ผมเชื่อนะว่าเราก็คงจะใช้คำนี้แหละอารมณ์มารวยว่า
อืม
อ่ะถ้างั้นคงจะไม่มีใครทำอย่างที่พี่เบิร์นบอก
อืม
ถ้าผมสมมติโอ้โหผมต้องมานั่งทำฟุตบอลเนี่ยและให้ตัวเลขมันเขียว
อืม
ให้มันได้กำไรโดยที่มันจะทำให้เห็นว่าเอ้ยมันก็เป็นการบ่งชี้ว่าเอ้ยบริษัทผมสามารถที่จะทำทีมอยู่รอดปลอดภัยนะไม่มีปัญหาทางการเงินนะ
ครับ อืม
อ่า มันคงไม่มีทีมไหนทำได้นะ
แค่นั้นแหละ
น่าจะน้อยใช้คำนี้แล้วกันอยากบอกว่าไม่มีทีมไหนน่าจะน้อยแต่คราวนี้ถ้าไม่ทำถ้ามองข้ามสิ่งนี้มันก็จะเกิดปัญหานี้อยู่เรื่อยๆ
อืม ครับ อืม
เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยผมก็เห็นปัญหาเห็นทางแก้ปัญหาของทีมบอลบ้านเราเนี่ย ก็อย่างที่เราเคยได้ยินเนาะ ใช้เงินส่วนตัว
ใช่
ในการควัก
ใช่
ใครมีก็ดีไปไงแต่เราก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นน่ะ
อืม
มันจะไหวกันแค่ไหนแล้ววันหนึ่งถ้าสมมุติไม่ไหวเขาจะเลิกทำมันก็จะอีหลอบนี้หมดถูกไหม
อืม นี่มันคือความจริงนะคือฟุตบอลไทยมันยังเลี้ยงตัวเองไม่ได้
ก็ใช่ ถูกต้อง
นะครับแต่ว่าสำคัญที่สุดเนี่ยเราจะช่วยยังไงคือลีกเองเนี่ย AFC เนี่ยผมก็พูดตลอด AFC เขาบอกว่าคุณอย่าไปดูมาตรฐานที่บุรีรัมย์ BG
อ่า ไอ้บนยอดอ่ะ
คุณต้องดูทีมไอ้ท้ายๆว่ามาตรฐานมันอยู่ตรงไหน
อืม เขาอยู่ได้หรือเปล่า
นะครับไอ้กฎระเบียบต่างๆเนี่ยคุณต้องช่วยทั้งลีกเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปแค่คิดว่าไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันต้องไปอย่างเดียว
อืม อืม
คุณดูไอ้ข้างหลังด้วยแต่คุณก็จะไปห่วงแต่ไอ้ข้างหลังไม่ได้มันก็จะกลายเป็นเตี้ยอุ้มค่อมอีก
อืม ใช่ ถูก
ไอ้ข้างหลังเนี่ยพอมันไม่พัฒนาตัวเองเนี่ยไอ้ข้างหน้ามันก็ไปไม่ได้ ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันต้องเจอกันครึ่งทางสำคัญที่สุดมันก็ต้องเรื่องการจัดการ
ใช่
คุณจะวางกฎระเบียบยังไงให้ลีกมันไปด้วยกันหมดทุกวันนี้คุณต้องดูภาพในความเป็นจริงมันมีทีมมีตังค์กี่ทีมทีมไม่มีตังค์กี่ทีมแล้วคุณจะทำยังไงให้มันช่วยไปด้วยกันได้
อืม อืม อืม
ไอ้กฎระเบียบบางอย่างคุณออกมาเนี่ยคุณเอื้อเพราะทีมมีตังค์
อืม
ไอ้ทีมเล็กๆทีนี้ตายกันปิบๆเลยแล้วก็ยิ่งไปกันใหญ่ละ
อืม
ไอ้ความห่างก็ยิ่งห่างไปอีก
อันนี้คือแค่ฟุตบอลนะในสนามนะ
ถูกไหมมด
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกเรื่องมันเกี่ยวกันหมดคือ ไทยลีกมันต้องไปทั้งลีกไง
อืม
แต่อย่างที่บอกคุณจะไปเอาไอ้ข้างบนอย่างเดียวก็ไม่ได้คุณจะไปไอ้ห่วงข้างล่างอย่างเดียวก็ไม่ได้
ครับ ครับ
ไม่งั้นไอ้ทีมข้างบนก็ไม่พัฒนา
อืม
ทำยังไงนั่นคือสิ่งสำคัญคือทำยังไง
อืม
ให้มันเกาะด้วยกันได้ นี่แหละผมว่าตรงนี้แหละสำคัญที่สุด
พอพูดเรื่องโครงสร้างแล้วเรื่องใหญ่นะผมว่า
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไงด้วยเพราะสุดท้ายเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าสมมติจะเอาความมั่นคงทำฟุตบอลให้มันเกิดความยั่งยืนน่ะ
อืม ครับ
มันอาจจะต้องมานั่งคุยกันถึงเรื่องของงบประมาณกันแล้วหรือเปล่าว่า
อืม
ไอ้ทุกวันนี้ใช้กันไปเนี่ย มันจะ มันกลับมาในแง่ของรายได้เท่าไหร่ถูกไหม
ครับอืม
เงินรางวัลเตะกันโคมโคมเงินรางวัลยัง10 ล้านมาตั้งแต่กี่ปีแล้วถูกไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่ใช่ ใช่
เออนั่นไม่หนีไปเตะช้อปปี้คัพไปเตะอะไรกันเหรอใช่ไหมเตะกันไม่กี่นัดยังได้เงินเป็นหลัก 20-30 ล้านอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ครับ ผมว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับก็เหมือนกับเรื่องที่เราคุยกันสัปดาห์ที่แล้วแหละมันเป็นเรื่องที่มันต้องมีเจ้าภาพ
เออ อืม อ่า
แล้วก็ลงมาเคลียร์เป็นโต้โผใหญ่ซึ่งแน่นอนมันก็ต้องเป็นสมาคมกับไทยลีก
อืม ครับ
ทุกวันนี้สมาคมเขาก็ยังยืนยันว่าเขาทำงานคู่กับไทยลีก
อืม
ไทยลีกเขาก็ยังไม่ไปจากสมาคมเขาก็ยังอยู่ด้วยกัน
อืม ครับ
ในมุมนึงอ่ะคือการทำงานร่วมกันมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะแต่ในอีกมุมนึงเนี่ยผมก็อยากให้ไทยลีกเนี่ยมันเป็นเอกเทศไปเลย
อืม อ่า
แล้วก็ให้มันเด็ดขาดในการทำไปเลยปีปีนึงเนี่ยสมาคมจะเอาค่าตงเท่าไหร่จากลิขสิทธิ์ไทยลีกอ่ะก็ว่ากันไป
อืมอืม
และไทยลีกอ่ะไปบริหารจัดการให้มันเป็นมืออาชีพแท้ๆ
อืมอืมอืม
ไปเลย ใช่ไหมในความรู้สึกที่หลายคนก็คิดอย่างนั้นนะ
ครับ
มันดีกว่าที่พอมาอยู่ด้วยกันมันก็
ก็อยู่ในนี้แหละ
อยู่ด้วยกันน่ะแต่ว่าถ้าสมมติมันมีอย่างพรีเมียร์ลีกเขาก็ตั้งพรีเมียร์ลีกไปเลยไปบริหารจัดการหาเงินไปเลย
อืม อ่า
สมาคมในฐานะคนถือลิขสิทธิ์คุณจะเอาเท่าไหร่คุณก็ว่ากันไป
ก็ควรจะเป็นอย่างนั้น
ใช่
เออนะฮะหรือว่าอาจจะต้องถ้ามุมผมนะมันอาจจะต้องทำให้เห็นว่าแล้วแหละว่าทีมที่พร้อม
ครับ
กับทีมที่ ไม่พร้อมอ่ะอาจจะต้องแยกกันสักหน่อยแล้วมั้ง
ครับ ก็เห็นด้วย
ทีมที่พร้อมอาจจะเหลือไม่กี่ทีมแล้ว
คุณกำลังบอกก็ลดทีมใช่ไหม
10 ก็ลดทีมเพื่อความมั่นคง อ่า
ผมเห็นด้วยนะ
เพื่อความมั่นคง
ผมก็พูดมานานแล้วจริงๆทุกวันนี้เราไปกลัวว่ามันพอลดแล้วมันจะภาพไม่ดี
อืม ทีมมันน้อยมันไม่มีทีมส่ง
ผมว่าตอนนี้มันต้องมาอยู่ความเป็นจริงละ
อ่า
ไทยลีก14ทีมก็ไม่น่าเกลียดถ้ามันอยู่กันได้ความเข้มข้นในการแข่งขันด้วยที2เนี่ย18ทีมจำเป็นไหม
ใช่ อ่า อืม
ก็ต้องถามกันแหละ
ใช่ก็เนี่ยกันเล่นกันก็ไม่ไหวกันสักพักหนึ่งกันค้างเงินอีกแล้วอะไรเงี้ยแล้วที่เราคุยกันเนี่ยค้างเงินกันเยอะมากนะหลายสโมสรเลยนะที่เราได้ข่าวมาได้กันมาอะไรอย่างเงี้ย
ถูกป่ะ ถ้าไม่ เยอะ ใช่ ใช่ถ้าไม่ไหวก็ต้องไปที 3 ไปที3แล้วยังไงต่อ
อ่า ที่โอ้โห
เนี่ยผมก็บอกแล้วว่าไอ้ที3มันก็มีอยู่แล้วอเมเจอร์มันก็มีอยู่แล้วจะไปทำ
อืม
semi-pro ขึ้นมาอีกทำไมนะครับ
อ่า
ไอ้ที่มีอยู่เนี่ยทำให้มันดีเนี่ยผมว่ามันดีกว่า
ครับผม
มันลากโยงไปที่เดียวกันหมดอะมด ถูกไหมอันนี้ก็มาคุยกันเพื่อแก้ไขนะเพราะว่าพอมันมีทีมแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่มีอะไรดีครับลีกภาพพจน์มันก็ไม่ดี
ครับ แล้วก็เชื่อว่ามันก็จะไม่แค่สมุทรปราการทีมเดียวด้วย
ครับ
ถ้ามันยังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยมันก็จะมีอีกหลายๆทีมที่ไม่ไหวแล้ว ยิ่งเห็นตัวอย่างอ้าวสมุทรปราการไปได้กูไปแล้วดีกว่า
คือมันจะไปฟ้องใครอ่ะ มันไปตามเอาเงินที่ใครมันเอาไม่ได้
เสียหายเนาะถ้าในแง่ของมูลค่าที่เสียหายนะ
ครับ ก็เอาเป็นว่าก็มาบ่นแล้วก็มาพูดคุยแล้วกันนะครับเรา
อ่ะ แก้ยังไงก็ลองพูดคุยมาคอมเมนต์ดูว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงในความยั่งยืนเนาะ
ใช่ใช่ใช่ แต่มันต้องทำไง
มันควรจะต้องทำ
มันต้องคิดอย่างจริงจังแล้วไม่งั้นคุณก็จะมีทีมอย่างสมุทรปราการขึ้นมาอีกอ่ะ
ใช่ใช่ มีอีกแน่นอนถ้ามาทรงเนี้ยมีอีกแน่นอน
ถูกป่ะ เออ
อ่ะฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับกับประเด็นนี้ที่พูดคุยกันก็พูดแล้วก็ห่วงวงการฟุตบอลก็ดีว่าเดี๋ยวผมจะถูกหวยแล้วเดี๋ยวผมก็จะ แต่ว่าถ้าถูกหวยสักเท่าไหร่มันถึงจะต้องเอาถึงจะมีเงินมาทำบอลได้ปะ
อ๋อคุณถูกคุณก็ไม่ทำแล้วเหรอครับ
ถูกต้องไม่ทำละ
ครับ ครับ
ผมอาจจะแบบมาสปอนเซอร์นิดหน่อยช่วยนิดนึง
แต่ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะที่พูดมาเนี่ยนะผมจะบอกเลยว่า
ครับผมครับ
ฟุตบอลไทยอ่ะ
อืม
มันก็คงไม่ต้องเป๊ะเหมือนเมืองนอกหรอก
อืม
อย่างที่ผมเคยบอกอ่ะเวลาขึ้นรับรางวัลเนี่ยมีพวก สปอนเซอร์คนทำทีมเขาขึ้นไปรับอ่ะก็หยวนๆเข้าไปเถอะเพราะว่า
เขาก็ออกตังค์ให้
เขาก็ออกตังค์ไอ้เรื่องพวกนี้บางทีก็หย่อนๆบ้างก็ได้
ใครเลยว่า
เอาพูดให้ฟัง
อ๋อนึกว่าใครว่าพี่
อ้าว ไม่ใช่คือมันจะได้
โอเคโอเค
ก็เหมือนที่บอกเอาเงินส่วนตัวมาทำอ่ะ บางทีไปเป๊ะ 100% เนี่ยพอเขาไม่ทำก็ลำบากนะ
ก็ใช่เงินเขาอ่ะ
แต่คุณจะไปปล่อยหมดนี้ก็ไม่ได้นะ
แล้วเขามีเงินของเขาเองเขาอยากทำทีมเขาเองได้ปะล่ะโค้ชไม่ต้องทำเงี้ยได้ปะล่ะ
มีลายเส้นไหมล่ะ
ก็เอาโค้ชมานั่งไงเอาโค้ชพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอก่อนพอก่อน ไป
อ่ะตามนี้
เจอกัน EP หน้านะครับกับ CAMP BALLTHAI ทุกวันพฤหัสบดีตอน 6 โมงเย็นทาง The Stadium ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม